ก่อนสิเมือบ้านค่ะพี่น้อง ปาดโธ่ มันบรรยากาศเป็นตาเก็บคลิปไปสู่พี่น้องเบิ่งเด้ค่ะ ก่อนสิเข้าบ้าน คลิปนี้ค่ะพี่น้อง มันก็ปนเปลี่ยนปนเปลี่ยนอยู่แต่ส่ำนี้เนาะ บ่แน่ดอกค่ะ มื้อนี้ไปตลาดอาจจะไปตามหา FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงในอำเภอลำทะเมนชัยนะคะ ตลาดนัดคลองถม วันอังคาร มันจะมีตลาดใหญ่แล้วก็มีคนหลาย แต่ว่าเบิ่งก่อนว่า ถ้ามีเพลง เราก็ทำคลิปไม่ได้ ถ้าไม่มีเพลงเราก็เดี๋ยวจะไปตามหา FC ตัวจริง สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ว่ามันเห็นแล้วมันอดบ่ได้พี่น้อง อันนี้มักนะ ความมักส่วนตัวเจ้าของ ลงไปแล้วพี่น้องเบิ่งบ่เบิ่งจั่งใดก็จั่งค่อยว่ากันเนาะ เบิ่งข้างหลังก่อนค่ะ นี่นะ เบิ่งส่ำนี้ เห็นบ่ อันนี้บ่ได้แต่งเลยอะ สดขนาดเลยนี่ ความ เอ้ย เห็นแล้วอยากลง อยากเฮ็ดคลิปเลยค่ะ มีความ นี่ มันเบิ่งแล้วมันกะ สำหรับคนที่มักเบิ่ง คนที่มักคือกันเนาะ สำหรับคนที่มักคือกัน ก็จะมีความแบบว่า ป๊าดโธ่ คือนั่งเบิ่งอยู่เทิงเถียงนาน่ะ อดบ่ได้ ต้องเก็บคลิปไว้เลยค่ะพี่น้อง เก็บไว้ซื่อๆ เด้ ก็บ่ได้หวังว่าพี่น้องสิต้องแบบว่าต้องมาเบิ่ง <laughs> คลิปนี้ เพราะว่ามันมีความอยากถ่ายไว้อะ ว่ามันงามอะ ว่ามันเป็นอิหยังที่เบิ่งแล้วสบายตา โอ้ย เสียดายฮวกเด้ ถ้าฝนบ่ตกส่งมาพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ฮวกเต็มอยู่ น้ำก็เหลือน้อยๆ โอ้ยเนาะ ฝนบ่ตกแฮงจักเทื่อ ฝนบ่ตกพอสิน้ำหงไฮ่นาจักเทื่อ ส่วนที่มองเห็นก็สิเป็นป่าหมู่บ้าน ป๊าด เป็นตาสะออน จะได้ถึง 8 นาทีไหม เดี๋ยวพาไปดูต้นยางที่ปลูกใหม่ล่าสุดค่ะพี่น้อง เทื่อแรกว่าสิบ่ถ่ายอีกเด้คลิป เดี๋ยวสิถ่ายมื้อละคลิป อยู่สวน แต่นี่มันอยู่หน้า เป็นส่วนของไฮ่นาค่ะ นี่คือความปลูกต้นยางใหม่ นะคะ โอ้ เราจะเห็น นี่ ปลูก อันนี้คันแทนาอยู่บ่ทันทำความสะอาด อันนั้นเก่าค่ะ อันเก่า เดี๋ยวพาย่างไปรอเบิ่ง เขาเจ้ามาตัดหญ้าให้งัว เสียงดังอยู่ สกาวเดือนเราโทรมาสักครู่เด้อ สกาวเดือนเด้อ เดี๋ยวขอถ่ายคลิปก่อนนะคะ ถ่ายคลิปก่อน นี่เห็นบ่ค่ะ ก็เหมือนแบบบ่สะทกสะท้านดอก บ่เหี่ยวบ่หยังจักต้นเลย ไม่เหี่ยวไม่เฉาเลย ปลูกไว้เต็มแล้วนะคะ โอ้ ต้นนี้เหมือนจะฝังไว้ตื้นเกินหรือเปล่า ตัดหญ้าแล้วค่ะ บางส่วน ในสระ สระน้ำ โอ้ น้ำสิเต็มสระแล้ว ฝนตกเทื่อล่าสุด ก่อนสิเข้าบ้านก่อน โอ้ แดดฮ้อนแท้พี่น้อง แดดฮ้อนแฮงค่ะพี่น้อง เหมือนเข้าฝนกำลังตั้งมาแล้ว เขากำลังเขียว นี่คือต้นยางที่ปลูกไว้ก่อนค่ะ ปลูกก่อน เขาก็นั่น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  เริ่มจะเหลืองแล้ว น้องเริ่มจะเหลืองแล้วนะ เพราะว่าไม่มีน้ำ โอ้ มุมนี้มีน้ำตัวนี้ สิได้มาเอาหญ้าออก พูนนะ กระจิบ กระจิบก็สิได้ นี่ นี่ ต้นที่ปลูกก่อนอันนี้อายุประมาณเข้าปีนี้ ได้ 2 ปี ได้ 2 ปีแล้ว มันไม่สูง พอเพียงความสูงสุด เพียงเอิกต้นนี้ ตัวนี้เพียงตาพอดี สวยงามตามท้องเรื่อง สวยมาก จนอยากมาเก็บภาพไว้ เฮาต้องมาสามเขาบางส่วนแล้วค่ะ เดี๋ยวให้ โอ้ นี่มีบ่อนสามเขาเลยตัวนี้ นี่ ต้องมาสามแล้วนี่ เอาหญ้าออกแล้วก็สามเขา หรือว่า ลกส่วนที่หนามาใส่บ่องที่มันบาง นี่น้องกำลังงาม อันนี้ความสูงส่ำคนพอดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้เก็บมาฝากสำหรับคนที่มักท่งไฮ่ท่งนา มักความเขียว มักบรรยากาศ แบบว่าสบายหูสบายตา ตัดหญ้าออกแล้วมันก็สิงามสวยด้วยเลยค่ะพี่น้อง ตัดบ่ทันแล้ว เจ้าของว่าสิมาตัดเอา อันเครื่องตัดหญ้าหลานมา บัดมันเป็นใบกลมแล้วบ่ถนัดในการนั่น เจ้าของเคยใส่ใบไอ้สองแถกไหม ได้เฮ็ดบ่เป็นเลย บ่ถนัด งามค่ะ งาม โอ้ คลิปนี้เอามาฝากคนที่มักท่งไฮ่ท่งนาบรรยากาศดีๆ นะคะพี่น้อง ผู้ใด เอฟซีทางไกล ทางไกลอยากมาเยี่ยมมายามนะคะ มาสามเขาซอย <laughs> มาได้เด้อค่ะเด้อ ที่บ้านหนองจานใต้ค่ะ อำเภอลำทะเมนชัย โคราชบ้านเอง นี่ เลิศกว่าอะไรอะไร งาม ถูกใจสบายตา นี่มันต้องมาสามอยู่ตัวนี้เขา ทางนี้บ่หนา เดี๋ยวลุกทางหนาๆ มาสาม นี่ โอ้ย มีน้ำอยู่ตัว เขาเจาะไอ้แจะอยู่ งาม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  เอา พี่น้อง คลิปนี้ลงไว้ส่ำนี้ซะก่อนค่ะ เดี๋ยว บรรยากาศดีๆ เดี๋ยวจะเก็บมาฝากพี่น้องอีก คนงานเข้าบ้านแล้วว่าซั่นว่า เอา คลิปนี้ลำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ซะก่อนค่ะ อย่าลืมนะคะเด้อ ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลอยากสนใจอยากมาเยี่ยมมายามนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดติดตามให้ด้วยนะคะ พี่น้อง ลาไปแล้วกับบรรยากาศสวยๆ